ผมเพิ่งมาไฟแรงไง
ลำเขาติดความรักที่นี่
อ๋อครับ
เฮ้ยผมติด
เฮ้ย
ผมตีไม้กอล์ฟติด
ไหน ไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูติดไอ้เหี้ยกูติดไอ้สัส มึงมา
คนแรกในเมืองคนไอ้สีดำ
จริง
เมื่อกี้มันต่อย
น่าจะใช้เป็นล้านแล้วนะทุกวันเนี้ย
ขาย ถ้ามีใครอยากรู้จุด
ขยันปะ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับผม
เชี่ยกลัว เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยวันนี้วันนี้วันนี้ เท่าไหร่อ่ะเธอตีกี่อันกี่รอบ
ตีไป
ถอยไปถอยถอยถอยไปยืนถอยไปยืนถอยไปยืน
ตีไป78 ครั้งค่ะ
โอ้ยหันหน้ามา
เย้
มี บ้าอำนาจ
นี่ได้แล้วดีใจด้วยขนมปัง ดีใจด้วย
โทษพี่ โทษพี่เอาเรื่องเอาใช้พี่
โทษ
โอ้โหไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
ครับไม่พักเลยนะเราอ่ะ
โอ้โห
ครับ
ได้นิดๆหน่อยๆเองพี่ครับอาวุธครับ
เนี่ยรู้จักหล่ำไหมซอส
ไม่รู้จักใครเลยครับ
หล่ำเขาก็อยู่เมืองนู้นนะ
แต่ฮะ
อุ้ยเอาอะไรวะเนี่ยเอาตั้งแต่เดี๋ยวโดนฮาคิเหรอ
จริงเหรอครับอยู่นู่นเหรอฮะ
อยู่ครับอยู่แต่ไม่ค่อยได้เข้ารับช่วงนี้ครับ อยู่บีจีครับ
อ๋อครับ ถ้าเกิดไม่ค่อยได้เข้าก็ไม่น่าเจอผมละ
ลำ
ผมเพิ่งมาไฟแรงไง
ลำเขาติดความรักที่นี่
อ๋อครับ
เฮ้ยผมติด
เฮ้ย
ผมตีไม้กอล์ฟติด
ไหน ไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูติดไอ้เหี้ยกูติดไอ้สัส มึงมา
คนแรกในเมืองคนไอ้สีดำ
จริง
เมื่อกี้มันต่อยลำมันต่อยมึง ลำมันต่อยมึงไอ้ดำมันต่อยมึง
ไม่เป็นไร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 
มันต่อยมึงลำต่อยมึง
ไม่เป็นไร
ติดละ
เห็นว่าเขาโกรธไง
ทีอ่ะ30มั้ย
ขอโทษด้วยนะครับคนข้างบ้านขอโทษด้วยนะครับ
เงียบที่คอดับหรือมึงนับอยู่
ตาแดงก่ำเลยอ่ะ
อึ้งอยู่อึ้งอยู่
30 ที30 ทีพี่
เห็นไหมลุงแม่งเถียงกูบอกแล้วว่าพี่บอกแล้วว่าไม่เกิน39
ขอโทษด้วยนะครับคนข้างบ้านขอโทษด้วยนะครับ
อะไร
ไม่แต่วันนี้เห็น
งงแต่ทรงพลัง
เยอะอยู่แต่
งงแต่ทรงพลังผมบอกแล้ว
โอ้ย
พลังก่อน
มึงแม่งสุดว่ะ
อีกทีนะ
คนแรกของเมืองไอ้ของแรกของเมืองอะแอคไหนละกันนะ แอคไหนนะ
ดีแล้วถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปให้
ไม่เอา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 หมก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 ไม่เอาไม่เอาหมกไว้หมกไว้ไม่เอาไม่เอารู้แค่นี้พอ
อยู่เงียบอยู่เงียบ
ได้รู้แค่นี้พอ
กะหล่ำโดนเก็บครับโดนอุ้มเอ๋อคนแรกของเมือง
เป็นเน็ตเฮียอะไรแม่งขึ้นแค่นี้เนี่ย
นี่
เชี่ย โอ้ ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับคนข้างบ้านที่ผมพูดดังเกินไปครับขอโทษด้วยนะครับ
ใช่เอารู้จักแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับ
ใช่
ขอโทษนะครับเนี่ยเกินไปบางทีอ่ะ
ได้แล้ว
แอคหน่อยละกันนะบางทีอ่ะ
ทำไมผมแนะนำดีกว่าไม่ได้เรียกว่าสอนแนะนำครับ
เขาแบบสอนแนะนำที่ไอ้
เขาเรียกว่าวอร์โซนใช่ไหม
ผมบอกแล้วไม้มันมาไม้มันมา ไม้มันมา
โอ้โหเดี๋ยวเลย
ไม้มันมา ขอโทษด้วยนะครับที่พูดแบบดังเกินขอโทษนะครับคนข้างบ้าน ของจริงอ่ะโอ้โหดีนะไม่ได้บนเรื่องตัดหัวเกรียนโอ้โห skinhead
ใช่เหรอ เอาอยากให้กอดเปล่า
มาสิครับ
ใช่
งำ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 
ผมโผล่มาที่วอร์โซนทำไมมันเงียบจังเลย
พักหนึ่งไม่ติดด่ากู
ช่วงนี้เขาฟาร์มไหมครับ
ทำอาวุธแล้วก็นี่ไงเปิดกระชายมัน
ก่อนเลยเฮ้ย
ลูกเท่าไหร่ครับพี่แมทผมเคยได้ยินว่า
15
อ๋อครับ ส่วนใหญ่มันจะได้อะไรครับ
ก็แบบเอาง่ายๆเหมือนวอตเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ พอละผมพอละ
ไหน
มีข้าวป่ะ
ขอพลังหน่อย
มาพี่มา
ลองมาพี่ลองมา
กินแบบเมื่อกี้เลยนะกินแบบเมื่อกี้เลยนะ
ยินดีรับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับถ้าไม่มีทุกคนก็แบบไม่ได้
ช่วยควักช่วย แย่ดอ
ตอนแรกผมคิดว่าผมตีผิดไปผมก็เคยตีอันเจลไปทีนึง
เอาว่ะ
คนแรกของเมืองปะ
คนแรก
ไม่คิดว่าจะเป็นผมไงประเด็นนะผมยิ่งสวยๆอยู่ ไม่ผมหมก พี่เนี่ยอยู่ปะวะ พี่เมียไม่อยู่ บอกแค่คนในแก๊งดีกว่า เดี๋ยวบอกเนี่ย
จะเจอไอ้ดำตี10 ที
ลำไปตีไปประมาณ เนี่ยทั้งตู้นะทั้งตู้ โอ้ผมตกใจจริงเหรอพี่
เออ
ตกใจจริง
กูจะไปตีบ้าง
<laughs> เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงตะโกนมีคนติดปะ
ตอนนั้นพี่ไปตีบ้าง
โอ้คนข้างบ้านด่าผมแน่เลยนะ เก้า ขอโทษด้วยนะครับที่ผมเสียงดังเกิน นะ เสียงดังจัดเลยเมื่อกี้ ประมาณ33ทีที่33ติดครับ เสียงดังเกินต้องแบบเบาๆเสียงเบาตีอีกทีครับ
ถ้าจะตีอีกเหรอถ้าตีแล้วอ่ะ
อยากได้ไง
ฮะ
ตีไปเรื่อยๆแบบเขาเอาแค่เหรียญไงเขาไม่ได้แบบตีเขาไม่ได้หวังอะไรไง
อ้าว แต่เธอ
ตีเขาหวังเหรียญไงเผื่อมันแบบมันได้มันมีปากฉลามอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องตีอยู่ดี
อ๋อเขาจะตายแล้วเขาไม่มีข้าวอ่ะ
ไม่มีข้าวเหรอเดี๋ยวตีเนี่ยเขาไปเลย เฮ้ยแต่ผมถ้าไม่ผมไม่มีสลีปผมไม่ติดนะเว้ย
ลำสบายตัวสินะ
ถ้าผมไม่มีสลีปผมไม่ติด
ฮะลำ
อะไรพี่
สบายตัว
ปลดล็อกแล้วเดี๋ยวผมตีเล่นๆ3 ทีพอ
ตีเล่นๆด้วยเหรอวะ
ตีแบบเอาเหรียญไงพี่เพราะผมไม่ได้แบบซีเรียสอยู่แล้ว เฮ้ย พี่เผา
ฮะ
ติดเหรอ
ตี
อะไรดังตึ๊ดเมื่อกี้
ตีเคเคโก
โอ้โห ใช่เปล่า
ลำใส่บีลูก 3,000 ลูกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเอาเรื่อง
เหลืออีกเนี่ยยังไม่ได้เปิด
ยังไม่เปิดอีกเหรอ
ใช่ยังไม่เปิดหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
ควัก ควัก
หนูให้ตีหัวเลยแค่พี่
พี่เผาควัก
ควักออกมา
เฮ้ย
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 เกินไป
เผา
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย
ตีมั่งก่อนผมขอตีมั่ง
ก็มาดิวะ
เฮ้ยมาพี่ถ่ายคน
เฮ้ย
สองของเมือง
ก็มาเลย ก็มาเลย เฮ้ย
โอ้ นี่ต้องเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วเหรอครับ
มาพี่ถ่ายมาถ่ายมา ไม่เวลาพี่ตีพี่เก็บอาวุธด้วยนะมันจะไม่ซ้อนมันจะซ้อนกัน
อะไรนะ
เวลาพี่ตีอาวุธอะพี่เก็บซ้อนกันด้วยนะ
อะไรนะ
ตีอาวุธอะพี่เก็บซ้อนพี่เก็บไปในตู้ด้วยนะมันจะซ้อนกันถ้าสมมติมันติดอะ
อ๋อใบตีใช่ปะ
ใช่เวลาตีใหม่อะ เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสองอันติดพร้อมกันเลย
ใช่
รับจ้างก่อแสนหนึ่ง
เราถ่ายรูปกัน
พี่
แต่ไม่ลงทวิตนะไม่ลงทวิตนะไม่ลงทวิตนะ
ไม่ถ่าย
ไม่แบบถ่ายลง GoPro ถ่ายลง GoPro
เฮ้ยหนูรับจ้างก่อนนะเธอเขาขอรับจ้างก่อนได้ปะสักแสนหนึ่ง
เอาดิ
มึงตีกี่ทีพ
กอดพี่พอปุ๊บติดเลย
ฮะ
สามที
เย้เย้
เอาดีๆเฮียลุงไม่ตีสามทีติด
เออจริง
แล้วใครจะกอดหนูวะถ้าหนูจะตีอ่ะ
พี่ดำขอบูทลมขอบูทลมพี่ดำขอบูทลม ขอบูทลมขอบูทลม
ไอ้ลำกูจะสลบไอ้สัส
โทษทีโทษ
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยไป คุณผู้หญิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรกัน
เบอร์โอ้โห
ลองไปตีลองไปตีลองไปตี
เบอร์เกิน
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาเราต้องถ่ายรูปคู่กันแล้วอ่ะ
ไม่แต่ผมคนแรกในเมืองแค่นั้นแหละผมคนแรกในเมืองแค่นั้นแหละ
สองอ่ะ
ไม่แล้วคือวันเดียวกันเลยเนี่ยถามจริงเวลาเดียวกันเลย อ๋อสวัสดี
พี่ขนมปังผมมีอาวุธแล้วนะพี่ขนมปัง พี่ขนมปัง พี่ขนมปังผมมีอาวุธแล้วนะ ใช่เรางงเรางงแต่ทรงพลังพี่
ใช้อะไรบ้างอะมาปังตีไอ้อันนั้นติดแล้ว งั้นตีเอาวุธไปเลยดีกว่าแล้วว่าจะตีเหรียญทิ้งไว้ก่อน
ตอนแรกผมตีเล่นๆนะ
อ๋อเหรอ
เออสั่งข้าวหน่อยครับ
มันใช้อะไรเท่าไหร่บ้างอะ
เอาข้าวซอยครับเอ้ยเอาส้มตำข้าวซอยครับ
ใช้กล่องตีอาวุธก่อน
ได้พี่ได้ใช้ก่อน
เดี๋ยวก็หลับมาช่วยถือของไปส่งให้ตรงนู้นหน่อยดิ
เป็นยามแบบช่วง
ได้แต่ผมจะไปส่งสลิปแล้วพี่
อ้าวเหรอโอเค
ให้แค่ชุดเดียว
หมายถึงแบบใช้ยามชุดแรกไหม
ตีไป33ทีอ่ะ แต่พวกพี่เขาตีแค่ไม่เยอะเลยอ่ะพวกพี่เขาอ่ะ
มันเวลานี้มันอาจจะดี
มันเกี่ยวเหรอผมว่าไม่เกี่ยวนะ
ลุงผมจะฝากลุงยังไงเนี่ยน้ำหนักในตัวมี700เนี่ยลุงเอ้ย
อ๋อ เหล็ก ชืบ
ลุงจำลองสวัสดี
จริงๆ น่าจะใช้สูตรจาขอบคือเปิด eco แล้วแบกไว้ในตัวก่อน อ๋อปังยังไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เปิดของ eco เลยค่ะ ของ eco เหลืออีก1,400 ลูก วอต0.75%โอ้ยวอตนี่ตีอย่างเยอะเลย หมดตัวเลยอะหมดแบบไม่เหลืออะไรเลยอะเอาจริง มันไม่เหลือเงินไม่เหลืออะไร ตอนนี้ตัวที่วัดเหลือเงิน10,000
ปล้นครับปล้นปล้นปล้นครับปล้นครับปล้น
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
พี่ตีอะไรอ่ะ
แม่เบส
อุ้ยตกใจหมดโอ้โหแก้วแตก
นี่ตีอะไรอ่ะ
ตีตู้แล้วก็ไมเบส
ได้เหรอ
ไม่โหขนมปัง โอเลี้ยงไม่รู้ว่า KK Back กับ KK Go มันแพงโอเลี้ยงขายพี่ดำไปก้อนละ1,000เองอะ KK Back อะเออพี่ดำซื้อไป60อันน่ะซื้อโกไป20อันน่ะ
เอ้าไม่มาขายปังวะ
เครียดเลย
มาได้ก้อนละ5,000นุ่นหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยตายละจริงเหรอ
ไม่มาถามอ่ะ
ไปถามพี่ดำเลยว่าเหลี่ยมโอเลี้ยงไว้เท่าไหร่วะอย่างเงี้ย60อันน่ะ
โอ้พี่ดำเหลี่ยมเวอร์
เครียดเลย
แล้วไม่เก็บ
เครียดเลย
มีคนจะขายอีกไหม
ไม่เดี๋ยวไม่น่ามีก็แก๊งโอเลี้ยงก็น่าจะตีนี่พวกนี้กัน
หรอ
เศร้าอ่ะ
ทำไมขายวะ
เหมือน
ทำไมไม่เก็บไว้ตีอ่ะ
เหมือนโง่อะตอนเนี้ยเดี๋ยวมาไปตีตู้กัน
อยากซื้อจังเลยอ๋อจะ70 ทีแล้วว่ะทุกคน ไม่ติดเลยอ่ะ วิ่งวน เคเคตรงตู้ถอนเงินสิงโต104 ทียังไม่ติดเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกเราก็ต้องตั้งใจว่า
ไม่หลับไม่นอนเด้อข้างบ้านสงสัยเด้อ
<laughs> ไม่มีข้างบ้าน
ไอซีเลยจ้ะ
ลุงจ๋า
อ่ะโอเลี้ยง
เลขจ้ะ
240
โอเคเดี๋ยวผมจดก่อนว่ามีอะไรบ้าง
มึงจดก่อนเลยแล้วก่อนเก็บไม่กลัว
ได้ เดี๋ยวแคปไว้ก่อน จะเวลาเหลี่ยมนี่จะได้แบบ
โอ้ยแต่กูคงไม่เหลี่ยมกับมึงหรอก
อยากรู้ราคาอะไรก็ถามหลายๆคนก่อนขายอ่ะเอาหลังอ่ะ
โอเค
ไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ ปวดตา พรุ่งนี้ปังยังไงดีเนี่ย วันนี้ดิ ไม่ต้องนอนแล้วไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ทำไมเราไม่เห็นโชคดีเหมือนชาวบ้านเขาเลยอ่ะ ถ้าตีไม่ติดรอดูอาวุธ ของแก๊งดีกว่าไม่มีอะไรอัพขึ้นได้มีอะไรอัพขึ้นได้บ้าง แต่ตอนนี้แก๊งเขาก็ตีเหมือนเราใช่ปะ เราก็ ตีเก็บไว้ก็ได้ตีเหรียญเอาเหรียญซวยเก็บไว้อะไรเงี้ย เจ็บปวด20ลูก ของผมมันต้องได้ไม้สิ <laughs> ตีติดไปแค่3คนเองคนที่4นี่หัวฟ้าแน่ๆแน่ละปังแน่ๆปังแน่ๆปังแน่ๆ กี่ทีแล้วครับเนี่ย74ทีแล้ว เฮ้ย ปัง ไปตีอะไรเนี่ย ไปกดใส่บัตรอันเจลโอ้ นี่บัตรอันเจลกี่นาทีอะ10
ใช่ โอ้ย
เกือบเฮเกอร์แล้วเมื่อกี้ <laughs> คุณหลอกดาวอะใช่ไหม ไปกดสบัดแอนเจลเฉยเลย ไม่กอบไม่เบสไม่เบส ผู้หญิงคนแรกขนมปังต้องเป็นฉัน <laughs> ยังเหลือเคเคสโตนอยู่อีก1,000 กว่าชิ้นเดี๋ยวเอามาละลายเป็น ไออันนี้ดีกว่า โหตี6ทีติดโอ้โห
เอาเจอกันอีกแล้วครับเนี่ยบังเอิญจัง
ของเหลืออีกเยอะแน่เลยอะ
โก5 copper อุ้ยเอาตกใจ โก5 copper 15เหล็ก40 diamond 10ลุงจำได้ไหม
จำได้
โอ้โหจำได้ไงวะ
ทำตู้เหรอ
ใช่คือใช้เงินไปเรื่อยเยอะเกินไปแล้วทุกวันเนี้ย ก็น่าจะใช้เป็นล้านแล้วนะทุกวันเนี้ย
ขายถ้าไม่ใครอยากรู้จุด
ขยันปะ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับผม
เฮียกลัว เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยมานี่มานี่มานี่ เท่าไหร่อ่ะเธอตีกี่อันกี่รอบ
ตีไป
ถอยไปถอยถอยถอยไปยืนถอยไปยืนถอยไปยืน
ตีไป78ครั้งค่ะ
โอ้ยหันหน้ามา
เย้
มี บ้าอำนาจ
นี่ได้แล้วดีใจด้วยขนมปัง ดีใจด้วย
ได้แล้วอ่ะได้แล้วอ่ะ
ดีใจด้วย รอบที่เท่าไหร่
อยากโดนขี้ที่หัวครับโทษที
ทีที่78ทีที่78
อยากโดนขี้ที่หัวครับโทษที
ไดมอนด์มึงไม่ได้ให้กูเลยอ่ะ
ใช่เหรออ๋อเดี๋ยววันนี้ผม
ยาฮู
มาลุง
ดีด้วยครับ
เลขอะไร
ขนมปังได้หรอ
ในส่วนประกอบทำไมส่วนประกอบไม่เพียงพอวะ
เลข74
ทำไมส่วนประกอบไม่เพียงพอ
โอ้
ผมต้องการ ทอง5ลุงเดี๋ยวผมฝาก
รอบที่เท่าไหร่เนี่ย
78ค่ะ เอาเรื่องอยู่นะ
มันเอาให้ได้เลยนี่
เอาเรื่อง
หรือเปล่า
เคแบ็กมี33 เคโก12
ลุงไหมลุงมาตู้ก่อนลุงมาตู้ก่อนเดี๋ยวงง
สบายใจแล้วหลับฝันดี
ลุงจ๋าลุงจ๋ามาตู้ก่อน
ทำไม
โอ้ยอยากโดนตีอ่ะอยากโดนตีที่หัวอยากโดนตีที่หัว
ลองตีหน่อยดิลองตีหน่อยดิอยากโดนตีอ่ะ
อ๋อตีในนี้จะ
เบสตีอ่ะ
ต้องไปตีข้างนอกแล้วล่ะงั้นอ่ะ
รอ F12 แล้ว
ท่านตีในนี้มีหวังน่าจะ
ขอโดนตี
โอ้ตีตรงนี้น่าจะได้ใบแดงนะ
รออ๋อตอนนี้มัน safe zone